สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ครูตู้มาพร้อมกับนิทานเรื่องเมื่อเราจูงมือกัน นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยนะ ลองจูงมือใครสักคนหนึ่งที่บ้านของเด็กๆมาฟังด้วยกัน ไปฟังนิทานเรื่องนี้กันเลย เมื่อเราจูงมือกัน เรื่องโดย Mark Sperring ภาพโดย Britta Teckentrup และแปลโดยนานกฮูก จูงมือกันไว้ เดินไปด้วยกัน ผ่านคืนและวัน ผูกพันสายใย โลกกว้างกลางป่า ตื่นตาตื่นใจ มีเพื่อนมากมาย ให้เราพบเจอ เดินไปด้วยกัน แบ่งปันเรื่องราว อุ่นใจทุกคราว ที่เราจูงมือ ฟ้าครึ้มเมฆมน สายฝนโปรยปราย ถือร่มใบไม้ สายลมพัดปลิว สายรุ้งโค้งข้าม ยามเมื่อฝนซา นั่งมองท้องฟ้า งามตาเพลินใจ ทุกแห่งที่เราจูงมือก้าวไป นกร้องเสียงใส ดอกไม้ผลิบาน เพื่อนสัตว์หลากหลาย ทักทายสวัสดี ล้วนเอื้ออารี และมีน้ำใจ แดดร่มลมเย็น เล่นน้ำด้วยกัน อาบแสงตะวัน หรรษาชื่นใจ ตะวันลับฟ้า จงอย่าหวั่นใจ สิ่งดีๆมากมายรอให้พบเจอ โลกยามค่ำคืน มีเพื่อนตื่นอยู่ บินโฉบร้องฮู้ อู้หูเท่จัง ในคืนเหน็บหนาว แต่เราอบอุ่น อ้อมกอดละมุน อุ่นถึงหัวใจ เราจะก้าวผ่านฤดูกาลเหล่านี้ ทุกวันแสนดีที่เราได้จูงมือกัน